เรื่องของราคาน้ำมันก็เป็นไปตามคาดน้องจิมมี่
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้เรายังคุยกันอยู่
เมื่อวานพยากรณ์ไว้แล้ว ที่อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ปตท.ป่ะเนี่ยนะบอกว่าวันนี้น้ำมันจะขึ้นจริงๆเลยนะ
ขึ้นมาค่ะในกลุ่มของเบนซินนะคะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้พี่หนอมมีขับรถกลับเนี่ย
ครับ
คือไปกลับรถตรงแยกดินแดงตรงนี้ใช่ไหมแถวยาวเหยียดเลยปตท.ตรงเนี้ย
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันประมาณ
เพราะรู้ว่าพรุ่งนี้คือวันนี้น้ำมันจะขึ้น
ใช่ประมาณ5 โมงเย็นถึง6 โมงกว่าๆเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็แถวยาวเนี่ยทำให้รถติดบางช่องจราจรนะคะ
วันนี้ขึ้นเท่าไหร่ครับ
วันนี้บวกขึ้น 60 สตางค์ค่ะ กลุ่มเบนซินนะคะ
60 สตางค์
กลุ่มเบนซินนะคะ คุณผู้ชมเห็นตาม info นี้เลยนะคะ
ครับ
ก็ทำให้เบนซินตอนนี้อยู่ที่ 46 บาท 76 สตางค์ค่ะ ส่วนแก๊สโซฮอล์95 นะคะ 39 บาท 35 สตางค์ 91 39 บาท 08 สตางค์นะคะก็คือ
ครับ
8 สตางค์นั่นเอง ส่วน E20 ค่ะ 38 บาท 24 สตางค์ E85 31 บาท 54 สตางค์ก็มีผลตั้งแต่ตี 5ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ดูน้ำมันของโลกก่อนนะทีมงานนะขึ้นสดๆแบบ real time เลยนะครับที่เขาซื้อขายเคาะราคาซื้อขายกันอยู่ตอนนี้นะครับดูน้ำมันของโลกนะครับ
ค่ะ
ดูจากเวสเท็กซัสแล้วก็เบรนท์ทะเลเหนือ
ค่ะ
นะเดี๋ยวตัวเลขขึ้นมานะ ตอนนี้เนี่ยเบรนท์ทะเลเหนือนี่ตัวเลขอยู่ที่ 118.85 อันนี้112นี่เวสเท็กซัสนะครับ WTI
ค่ะ
112.78 บวกไป 2.81 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบบ real time เลยนะคะ
วันนี้ขึ้นมากกว่าเมื่อวาน104 ถึงเมื่อวานนี้ไม่ถึง110วันนี้เฉพาะเวสเท็กซัสนี่เป็น 112.84 แล้วก็ยังเหวี่ยงขึ้นลงอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เบรนท์นี่ไปไกลเลยครับ
ค่ะ 118.88 นะคะ
ครับ
บวกขึ้น 3.2728 เนี่ย ขึ้นลงแบบนี้อยู่นะคะ
ซึ่งก่อนที่จะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ไปแตะที่119ด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
ครับนี่ของเบรนท์ทะเลเหนือนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเราดูจากเส้นกราฟของเขาก็จะเห็นนะครับว่า ชันขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะครับจาก110 112 115 117.5 118.88 นะครับเมื่อกี้ทะลุไปถึง119เห็นแวบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเห็นราคานี้พรุ่งนี้ปตท.อย่าเพิ่งขึ้นนะคาแมวไว้นิดหนึ่งนะ
ส่งสัญญาณไป
อย่าขึ้น2วันติดน่าเกลียดน่าเกลียดวันก่อน3วันติดทิ้งเลยคนไม่ลืมอ่ะ รู้วันนี้ขึ้นมากกว่าเมื่อวานแต่ว่าคาแมวอีกนิดนึงนะครับวันเว้นวัน อย่าขึ้นแบบต่อเนื่องขึ้นแบบต่อเนื่องนี่
ค่ะ
ก็เรียกว่าจิตวิทยาสังคมมันแย่
พี่หนอมจำวันนั้นที่เราเห็นไหมคะว่ากลุ่มเบนซินลดลงบาทหนึ่งเมื่อวานนี้มีโพสต์ไอ้ตารางนี้ขึ้นไปคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆใน
ครับ
Facebook ก็มาคอมเมนต์โอ้ยลงตั้ง1 บาท แล้วก็ขึ้นมาทีละ60 สตางค์ทีละ 60 สตางค์มันก็เกินไปแล้วเกินบาท
ครับ ที่ลงมาก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมอีกแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก็อาจจะไม่ได้เท่าแต่ก็หลายครั้งเนาะ
นะครับก็ ช่วยกันประหยัดน้ำมันละครับคุณผู้ชมครับการประหยัดก็คือการประหยัดเงินในกระเป๋า ใครบอกว่าการประหยัดไม่ใช่เรื่องที่ดีอันนี้ก็แปลกเหมือนกันในสังคมปัจจุบันนี้นะ
เอาประหยัดก็ดีสิพี่หนอม
ทั้งประหยัดน้ำมันประหยัดไฟนี่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละครับเราจะได้มีเงินเหลือไว้ใช้อย่างอื่นไง
ใช่ค่ะ อืม